คณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และบายศรีสู่ขวัญ แสดงมุทิตาจิต แก่ข้าราชการที่เกษียณอายุราชการ เพื่อความสวัสดีมีมงคลในบั้นปลายชีวิต นายสุพิชัย หลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า ที่วิหารหลวงพ่อโตวัดมหาพุทธารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความสิริมงคลแก่ข้าราชการเกษียณอายุราชการประจำปี 2567 ซึ่งประกอบด้วยนายนพพงศ์พลาดีไสยนายชัยยงเมธาสุรวิทย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการอีก 11 คน โอกาสนี้มีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ โดยมีพระธรรมวัชรวิสุทธิสิริเจ้าอาวาสวัดจักรวรรดิ ราชาวาสแขวงจักรวรรดิเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พระวชิระสิทธิธาดาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าเป็นความร่วมมือของคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษกับจังหวัดศรีสะเกษในการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และบายศรีสู่ขวัญเพื่อความสวัสดีมีมงคลในบั้นปลายชีวิตและเป็นการร่วมแสดงมุทิตาจิตแก่ข้าราชการที่เกษียณอายุราชการในปีนี้ซึ่งคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษได้ร่วมกับจังหวัดศรีสะเกษจัดพิธีดังกล่าวมาเกือบ 20 ปีแล้วเป็นการแสดงความขอบคุณในการร่วมดูแลพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษจนถึงปลายทางของวิถีราชการอีกทั้งเป็นการแสดงพลังบวรในการร่วมพัฒนาบ้านเมืองและประเทศชาติต่อไปโอกาสนี้พระธรรมวัชรวิสุทธิสิริเจ้าอาวาสวัดจักรวรรดิราชาวาสแขวงจักรวรรดิเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครประธานฝ่ายสงฆ์ได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์และผูกแขนพร้อมมอบพระพุทธรูปหลวงพ่อโตจำลองแก่ผู้เกษียณอายุราชการทุกคน พร้อมกันนี้ยังได้มีการประกอบพิธีพราหมณ์ด้วยการบายศรีสู่ขวัญตามหลักปฏิบัติของประเพณีท้องถิ่นอีสานเป็นการร่วมรำลึกถึงบุญคุณของเหล่าข้าราชการที่ได้ทุ่มเทปฏิบัติงานจนมีความก้าวหน้าสูงสุดในหน้าที่การงานและปฏิบัติหน้าที่จนเกษียณอายุราชการในที่สุดวัชรพงษ์อิ่มทองสุขถ่ายภาพกิติภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน